กายจิตโต วันทามหังตมริยานกนังสุสุทังสังโฆโยสัพพปานินางสรณังเขมมุตตมัง ตติยานุสติฐานังวันทามิตังสิเรนะหังสังฆาสาหาสมิทาโสวา สังโฆเมสามิกิสโร สังโฆตุงการสกาตาจาวิทาตาจะหิตสเม สังฆาสาหังนิยาเทมิสริรันชีวิตันจิทัง โตหังจริสามิ สังฆาโสปฏิปันนตังนาทิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัฏยังสัตุสาสเน สังฆังเมวันธมาเนนา ยังปุญญังปสุตังอิทา สัพเพปิอันตรายาเม มาเหสุงตสเตชะสา กายเยนวาจายวเจตสาวาสังเคกุกัมมังปะกตังมยายังสังโฆปฏิคานหาตุอัจจยันตังการันตเรสังวริตุงวาสังเค ยมาตกุสเลนยันตังสันตังปะทังอภิสเมจะสาโกอุโช จะสุวุโชจะสุวโจจะสมุทุอนัติมานิสันตุสโกจะสุภโรจะอาปกิจโจจะส ละหุกโวติสันตินทริโยจะนิปโก ปะกาโปปุเรสุอนันุคิโทนะจะโกตังสมาจเรกินจิเยนวิน ปะเรอุปวัตโยสุขิโนวาเคมิโนโหตุสัพ สัตตาภวันตุสุขิตาตาเยเกจิปานโพตาทิตาสาวาทาวระวาอนวเสสาธิกาวาเยมหันต วามาชิมาราสกาอนุกโทราทิ วาเยจะอธิทาเยจะทุเรวสันติอวิโทเรภูตาวาสัมภเวสีวา
สัพเพสัต
ตาภวันตุสุขิตาตานปโรปรังนิโกเพธนาติมันเยทการทจินางกิจิพยาโรสนาปฏิคสัญญาณยมันยาสตุกมิชยมัน ยถานิยามปุตังอายุสาเอกปุตมานุราเคเอวัมปิสาภพุ สุมาณสัมภาวะเยอปริมาณังเมตัญจะสัพพโลกัสมิงมานะสัม วะเยอปริมาณังอุทังอโทจติริยันจะสัมปาทังอเวรังอสปตังติทันจรัง
นิสิน
โนวาสยาโนวายาวตาสวิก
มิโตเอตังสติ
อธิเตยพระมเมตังวิหารังอิธรรมาหุทิทินจะอนุปกรรม
มสีลวะ
ทัสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยเคทานะหิจาตุกาปัสสยังปุณเรติติ เคหิเมเมตังเมตังเอราปเทหิเมชะปยาโปเตหิเมเมตังเมตังกะหาโกตมะเกหิจาปาทะเกหิเมเมตังเมตังทิปาทะเกหิเมจโตปะเทหิเมเมตังเมตังบาหุปะเทหิเมมามะอปาทะโกหิงสิมา หิงสิทิปาทะโกมามังจโตปะโตหิงสิมา หิงสิภาหัวปะโทสาเพสัตตาสาเพปานาสาเพพุท จะเกวลาสาเพภัทรานิปัสสตุมากินจิปาปมาคมาอาปมาโนพุทโธอาปมาโนธัมโมอาปมาโนสังโฆปมาณวัน มิสิริงสปานิอหิเวจิกาสตปฏิโอน นาภิสรโพโมสิกากตาเมราคากตาเมปริตาปฏิกมันตุพุท นิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสัตตานังสัมมาสัมพุทธานัง
ปฏิมัง
ยามปิชเนหิปัทมังอิติวันนิตังการิตังมัชชิมาราเมจนเนหิปทุมานตาติปังนาทังปฏิทันจะชนะนางอาทสาทกังทีปทุปทิสการเรเนตวาโปชยามิหัง จิตังปฏิตังไมหังขีปเมวสมิชตุ
หันธรรมยังอธิตาปัจเวกนาทานังบนามาเส
อาชมยาอปจเวคิตวายังจีวรังปริพุตัง ตังยาวาเทวาสิตาสาปฏิฆาตายาโอนาสาปฏิฆาตายาตังสมากสวาตาตปสิริงสปะ สานังปฏิฆาตายา ยาวาเทวาหิริโกปินาปฏิชาธนาทัง อาจมยาอปจเวคิตวายโยปินทปาโตปริพุตโต โสเนวาทวายนามาทายนามันดนายนาวิภูสนายายาวาเทวาอิมาสกายาสติติยายาพนายา วิหิงสุปรติยาพรหมจริยานุกหายา อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนาอุเทสามิ ยาตราจะเมภเวสติอนวาจตาจะภาสุวิหารโรจาติ อาชมยาอปจเวกิตวายังเสนาสนังปริพุตัง ตังยาวาเทวาสิตาสาปฏิฆาตายา โอนาสาปฏิฆาตายา ตังสมากสวาตาตปสิริงสัพพสัมภาสานังปฏิฆาตายา ยาวาเทวาอุตุปริสยวิโนทนังปฏิสาลานังลามาทัง
อาจมยา
อปจเวคิตวายโยคิลานาปัจจยเพสาชปริคาโรปริพุโต โสยาวาเทวาอุปันนานังวยาปาธิกา เวทนานังปฏิฆาตายา อาพยาปัชชาปรมตายาติ
อันธมยังอุทิสนาทิทานกาทโยปนามะเส
อิมินาปุญญากรรมเมนะอุปัจจยากุณุตราอาจาริโยปการะมาตาปิตาจยาตกาปิยามะมังสุริโยจันทิมารากุณวันตานาราปิจาพระมามาลาจาอินทาจตุโลกปาลาจเทวะยโมมิตามานุสาจมาชาตาเวริกาปิจาสาเพสตาสุขีโหนปุญญานิปกาตานิเมสุขังจติวิทางเทนตุขีปังปัง โอมาตังอิมินาปุญญากรรมเมนะอิมินาอุทิเสนาจาขิปาหังโสระเพเจวะอุปาทานาเจทานังเยสันตาเนหินาธรรมยาวานิพานาโตมะมังนาสันตุสัพพทาเยวายาถาชาภเวภเวอุโชจิตังสติปัญญาสันเลโกวิริยามหินามา ปันตุโนกาสังกาตุนจวิริเยสุเมพุทธาธิปาวโรนาธัมโมนาโทวารุตตโมนาโทปเจกาพุทธาสังโฆนาโทตาโรมามังเตโสตมานุปเวนามาโลกาสังลพันตุมา
สา
ทามิพันเตสัพพังอปราทังกมทะเมภะเตมยากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตาปังสามินากตังปุญ ไมหังทาตพังสาธุสาธุสาธุ อนุโมทามิ